เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับหลังจากที่เราห่างหายกับเกม BLEACH ไปสักประมาณหลายๆวันนะเอาเป็นว่าหลายๆวันละกันนะครับทางเซิร์ฟ Global นะฮะก็ได้ทำการอัปเดตเจ้าตัวละครใหม่ที่เป็นตัวละครเทศกาลเข้ามานะครับนั่นคือ ฮานิเบลนะครับ ซึ่งเป็นฮานิเบลเวอร์ชันชุดว่ายน้ำนะครับในรอบนี้ครับกิจกรรมนี้จะไม่ได้มาเป็นแบบคู่หูดูโอนะฮะแต่จะมาแบบ ตัวเดี่ยวๆเลยนะครับพร้อมกับโซใหม่อีก2โซเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็ความสามารถของตัวละครเทียฮาริเบลนะฮะว่าตัวนี้มีค่าความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกครับเดี๋ยวมาดูเรื่องกิจกรรมการเช็คอินนะฮะระยะเวลากิจกรรมนะครับมันมีอยู่ประมาณ14วันนะครับการล็อกอินในรอบนี้ครับจะเป็นการเช็คอินแล้วก็ได้ตั๋วไปเลยนะครับจะไม่มีพวก quest พวกอะไรให้เราทำแล้วนะก็คือเป็นการล็อกอินแบบ pure ๆเลยครับวันหนึ่งเราจะได้ตั๋วอยู่3ใบแล้วก็ได้ของรางวัลตามนี้ไปเลยจนกระทั่งครบ14วันนะฮะก็คือตามระยะเวลากิจกรรมเนาะวันที่10นะฮะเราจะได้กรอบภาพมานะกรอบรูปมา ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการสุ่มของตัวละครนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวละครเทียฮาริเบลนะครับของรางวัลด้านขวานะฮะก็คือของรางวัลที่เราสุ่มเกลือนะฮะคือได้เกลือนั่นแหละนะฮะ ก็จะมีของที่เป็นการันตีครับก็จะมีโซที่เป็นโซกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะครับ1อันนะฮะตอนสุ่มไป220ครั้งนะฮะแล้วก็จะมีโซที่เป็นแว่นตาตอนสุ่มได้400ครั้งนะครับผมนี่ตามระดับไปเลยครับ rate การออกนะฮะ10ชิ้นอยู่ที่ประมาณ 1% นะฮะ2ชิ้นอยู่ที่ 10% แล้วก็5ชิ้นอยู่ที่ 5% นั่นเองนะครับก็ดุเหมือนกันนะครับก็ rate พอๆกับยินแตงโมกับไอเซนพัทนะฮะ rate พอๆกันเลยนะครับ ส่วนของรางวัลในหน้าต่างนี้นะฮะคือการที่เราได้เหรียญมานะฮะแล้วก็เอามาแลกของนะครับบอกไว้เลยครับใครที่พลาดยินแตงโมกับเจรันไปนะครับก็สามารถมากวาดในกิจกรรมนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับทางเซิร์ฟไทยก็น่าจะทำเหมือนกันแต่ก็น่าจะต้องรอประมาณเกือบๆ1ปีกันเลยแหละนะฮะกว่าที่จะกิจกรรมมันจะมา rerun ในรูปแบบนี้นะครับเพราะว่าทาง Global ก็เพิ่งเอามานี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะของไทยก็น่าจะรอประมาณ1ปีนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตก็ว่าไปอย่างอีกรอบหนึ่งเนาะก็ถือว่ากันเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตก็เป็นไปได้นะ แต่ที่น่าสนใจนะครับผมมันจะมีอยู่2โซนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ2โซนี้ดีกว่านะครับเอาเป็นโซแว่นตาก่อนนะฮะโซแว่นตานะครับผมเขาจะทำการเพิ่ม ATK ของตัวละคร450แต้มนะครับบวก 3.6% นะครับ แล้วก็การโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 6% ให้กับเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ dot บนตัวของเขานะครับโอ้ ซึ่งความสามารถเขาไม่ได้บอกว่า มีผลกับตัวละครในเป้หรือเปล่า อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม และอีกโซหนึ่งเนี่ยครับ นั่นก็คือโซหนังสือพิมพ์ละกันเรียกง่ายๆเนาะ ก็จะเป็นการเพิ่ม SP ของตัวละครนะครับ 4,725 หน่วยนะครับ บวก 3.6% นะฮะ และลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับ 3% นะครับ ครั้งแรกที่ SP ของตัวละครลดลงต่ำกว่า 50% ความเสียหายที่ได้รับนะครับ จะลดลงอีก 7.5% เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ 2 second นะฮะ 2 วินาที เอฟเฟกต์นี้นะครับไม่สามารถลบล้างได้นะฮะ ปกติจะเป็นแบบ 2 รอบ อันนี้จะเป็น 2 วิ ซึ่ง 2 วิก็น่าจะรับ damage อะไรได้อยู่แล้วมั้ง <laughs> ก็ลองดูนะครับว่า 2 วิเป็นเพียงพอหรือเปล่านะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นของรางวัลอย่างอื่นครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นแบบ ไม่คุ้นเลยนะครับ Time Token ไอ้นี่คือไม่คุ้นเหมือนกันครับว่าจะเอาไว้ใช้อะไร เขาบอกว่าสามารถใช้แลกของใน Event Shop แน่ เหมือนมีกิจกรรมที่จะเข้ามาต่ออีกแล้วนะครับผมเนี่ยที่จะเอาไว้ใช้ใน Event Shop นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น question mark อันหนึ่งนะครับผม ส่วนต่อมาครับก็จะเป็น Limited Time Pack นะฮะ ก็คือของที่เราต้องเสียตังค์เติมนั่นเองสำหรับใครที่เป็นสายเปย์นะ เราสามารถมาเปย์แล้วก็เติมไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มขำๆมันสัก 2 ครั้งแล้วกันนะฮะว่า rate การออกเนี่ยจะดุขนาดไหนนะฮะไป สุ่มไปก่อนที่จะไปดูความสามารถของตัวละครที่ฮาริเบล เอฟเฟกต์การสุ่มนี่สุดจริงนะครับ2 ชิ้นออกมาครับ แล้วก็ 5 ชิ้นออกมา ก็ น่าจะไม่ดุมากนะครับ rate ก็ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ คาดว่าน่าจะได้อยู่มั้งในอนาคตนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนที่ผมได้ทำการสุ่มอีกทีนะฮะตอนที่มันเข้าไทยจริงๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อมาครับในกิจกรรมอีเวนต์นะครับ รอบนี้นะครับ กิจกรรมการเติมนะครับ ก็จะมีของเทียฮาริบิลเช่นเดียวกันนะครับเป็นการที่เราเติมสะสมไปนะครับ เราจะได้ตั๋วสุ่มแล้วก็เศษตัวละครมา 1 ชิ้นนะครับ ได้ไปเรื่อยๆนะ ทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเอง ก็ถือว่า โอเคครับ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเนาะก็สามารถมาเติมมาตรงนี้ได้ครับไหนๆเราก็จะเติมเอาตัวละครเขาก็ได้ของตัวนี้เพิ่มไปอีก ถือว่าดีมากๆนะส่วนต่อมาฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องความสามารถของตัวละครตัวนี้ดีกว่าครับ มีความสามารถอะไรบ้างนะฮะซึ่งตัวละครทีฮาริเบลนะฮะผมก็จัดเป็นตัวละครเทศกาลนะฮะก็เป็นชุดว่ายน้ำนั่นแหละเทศกาลนะฮะอยู่ในสังกัดของหงแดงนะครับผมสายทักษะนะครับเป็นประเภทของ ATK นะครับแล้วก็เล่นกับเลือดนั่นเอง skill แรกของเขานะครับผมก็คือการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเดี่ยวนะครับการโจมตีนี้นะครับเพิ่มโอกาส critical 12%นะฮะและสร้างความเสียหาย critical 12%เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับแต่ละ stack ของเลือดออกนะครับบนเป้าหมายสูงสุด 60% นะฮะก็คือสามารถซ้อนทับได้สูงสุดคือ 60% เป็นการเล่นกับเลือดอีกแล้วนะครับโอ้คือเหมาะกับเซตทีมเลือดไหลอย่างมากนะครับคือโอกาสติด cri ก็ว่าเพิ่มให้มันติดใช่ไหมครับส่วนความเสียหาย critical คือมันจะแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่ 12% ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Fury Attack นะครับผมหรือท่าไม้ตายนั่นเองคือการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแบบแถวเนาะ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายนะครับทั้งหมดมีการติดบาดแผลนะครับเป็นเวลา 2 รอบนะฮะ แล้วก็ทำการขโมย 10% ของ ATK นะครับเป็นเวลา 2 รอบเช่นเดียวกัน ไม่เกิน 15% ของ ATK ของ Haribel นะฮะก็คือขโมยมา 10%ก็จริงแต่ไม่เกิน 15% ของ ATK ของตนเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหลังจากการปลุกตื่นนะครับผมก็คือ จะเพิ่มพลัง 8% และความเสียหายเกิน 15% นะครับนี่แล้วก็ ความหาย 5% นะครับตัวละครตัวนี้ครับจะมีเกี่ยวกับการเล่นของการแบบเลือดไหลนะครับจะเป็น damage เลือดไหลนะฮะก็จะรับความเสียหายเพิ่มเติมไม่เกิน 40% นะครับก็คือความเสียหายของเลือดไหลนั่นเองนะฮะโอเคครับต่อไปจะเป็นกรณี 4 ดาวนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆนะครับก็คือฮันนิเบลนะครับเพิ่มอัตราความเสียหายนะครับหลังจากที่ฮันนิเบลได้ปล่อย Fury Attack นะครับเธอจะสร้าง ความเสียหายให้กับเป้าหมายนะครับ2ตัวนะครับเป็นเวลา2รอบนะครับครั้งแรกที่ SP ของฮันนิเบลนะครับลดลงต่ำกว่า 50% นะครับเธอจะได้รับ buff ที่ลดความเสียหายที่ได้รับลง 60% เป็นเวลา2รอบนะครับและอันสุดท้ายที่มันโกงมากๆนะครับผมนั่นก็คือการฟื้นฟู Fury 1,000 แต้มนะฮะ และฟื้นฟู SP สูงสุด 20% นะครับ คืออันเนี้ยเป็นอะไรโกงมากๆก็คือมันเป็นตัวอีกตัวแล้วนะครับที่จะสามารถ loop ulti ได้ แต่ความโกงเขาอยู่ที่4ดาวนะครับถ้าปั้นจริงๆขั้นต่ำเลยครับสถานการณ์บังคับคือ4ดาวนะครับในกรณีที่ใครอยากจะปั้นตัวละครตัวนี้ไปนะครับผมโอ้ก็จัดว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งครับที่เหมาะกับเซตเลือดไหลแล้วก็เซต loop ulti มากๆนะครับมันโกงแบบ เวอร์เลยแหละนะครับผมสำหรับตัวละครฮันนิเบลชุดว่ายน้ำนะครับผมก็เป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ global ของไทยก็ไม่ต้องห่วงครับ จะมาแน่นอนนะครับเมื่อผ่านไป1ปีนะฮะส่วนต่อมาฮะที่เราจะพูดไม่ได้เลยนะครับลืมพูดไม่ได้เลยก็คือค่าความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ตัวละครนี้ครับมีค่าความสัมพันธ์ทั้งแบบตัวของเขาเองนะครับในร่างที่เป็นของอารันคาร่างสุดยอดเนาะ แล้วก็จะมีชินจิ ชินจิก็มีนะครับผมนี่แล้วก็ จิรุจิก็มีนะครับจิรุจิก็มีแล้วก็เนลทุกร่างนะครับสำหรับใครที่จะปั้นตัวนี้ครับ ค่าความสัมพันธ์นะครับอย่าลืมเด็ดขาดว่ามีเหมือนกันนะครับผมในโซนตรงนี้ไปนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ผมด้วยละกันแล้วเจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า